สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคยครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน หก คู่เน้นๆครับกับทางสตุตการ์ดพบบาเยิร์นมิวนิกโมนาโกพบแรงฟิออเรนติน่าพบเลเช่แอสตันวิลล่าพบคาร์ดิฟเรอัลบายาโดลิดพบลาพาสมาเซฟิลเวนเดย์พบซันเดอร์แลนด์เช่นเคยครับนอกเหนือจากหกคู่ที่เราเตรียมมาให้ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่านนะครับเรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับมีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนครับมีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวันของรางวัลคุ้มๆสนใจก็แอดมาได้ครับแอดสามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียวหรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ทางด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับเข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นกิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับแล้ววันนี้ครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราเป็นคู่ของสตุตการ์ดพบบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ครับไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่ทายถูกสิบท่านแรกครับรับทันทีเสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบจะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมดสนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ครับก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่รายการแรกครับบุนเดสลีกาสตุตการ์ดพบบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้เตะเวลาตีสองครึ่งครับเจ้าบ้านสตุตการ์ดครับทีมอันดับเจ็ดของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบเสมอหกแพ้เจ็ดตอนนี้มีอยู่สามสิบหกคะแนนฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับทีมอันดับหนึ่งของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบแปดเสมอสี่แพ้หนึ่งตอนนี้มีอยู่ห้าสิบแปดคะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางสตุตการ์ดชนะไปหนึ่งนะครับเสมอกันหนึ่งแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกชนะไปสามครับนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางบาเยิร์นครับเปิดบ้านชนะสตุตการ์ดไปสี่ประตูต่อศูนย์ต่อกันที่ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านสตุตการ์ดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเสมอกับทางฮอฟเฟนไฮม์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดชนะทางแฟรงก์เฟิร์ตไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านสตุตการ์ดครับอยู่ดีๆฟอร์มก็ตกซะอย่างนั้นครับโดยการไม่ชนะใครมาสองนัดติดต่อกันอย่างไรก็ตามครับด้วยสภาพทีมที่ไม่มีแข้งหลักบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นนี้ส่งผลให้พวกเขาน่าจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามอีกครั้งหนึ่งโดยมีหัวหอกตัวเก่งอย่างเดนิสอุนดาฟและนิกวอเตอร์มาเดอร์ที่ทั้งคู่ทำสกอร์รวมกันไปถึงสิบห้าประตูรอควงแขนล่าสกอร์อีกเช่นเคยครับรวมถึงนัดนี้ก็น่าจะส่งทางฟินเยลกองหลังที่ย้ายมาจากทางเนิร์นแบกลงด้วยในเกมนี้นะครับฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับกลับมาระเบิดโชว์ฟอร์มโหดอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการถล่มคู่แข่งไปแบบขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์ล่าสุดก็มีข่าวดีเข้ามาเพิ่มเติมครับเพราะว่าจะได้หัวหอกตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนที่เกมล่าสุดนั่งสำรองเพราะว่าร่างกายยังไม่พร้อมเกมนี้น่าจะฟิตเต็มถังกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งครับเท่ากับว่านัดนี้ครับโทมัสมุลเลอร์จอมเก่าวัยสามสิบห้าปีจะกลับไปนั่งสำรองก่อนนะครับส่วนตำแหน่งที่เหลือไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับพร้อมกับส่งไมเคิลโอริเซ่กับเลรอยซาเน่ช่วยขับเคลื่อนเกมริมเส้นอีกเช่นเคยครับผมเชื่อว่าแมตช์นี้ครับบาเยิร์นมิวนิกพร้อมสานผลงานที่ดีต่อไปอย่างแน่นอนเนื่องจากเกมล่าสุดกลับมาคว้าชัยในรอบสามนัดได้แล้วและยังยิงคู่แข่งไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ด้วย แถมวันนี้ครับยังได้ทางแฮร์รี่เคนฟิตเต็มถังกลับมาลงเป็นตัวจริงด้วยเกมนี้ยังไงต้องได้สามแต้มแน่นอนครับตรงข้ามกับทางเจ้าบ้านสตุตการ์ดครับที่อยู่ๆผลงานก็ drop ไปซะอย่างนั้นโดยการไม่ชนะใครมาสองนัด ซ้ำร้ายครับวันนี้ต้องมาเปิดบ้านรับมือจ่าฝูงที่ไม่ว่ามองมุมไหนก็น่าจะรอดยากโดย rate นัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางบาเยิร์นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับฟอร์มบาเยิร์นในตอนนี้นะครับไม่ได้ดูสูงไปเลยนะครับผมแนะนำต่อทางบาเยิร์นมีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ คู่ที่สองกับรายการลีกเอิงครับโมนาโกพบแลงคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเจ้าบ้านโมนาโกครับทีมอันดับห้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบสองเสมอสี่แพ้เจ็ดตอนนี้มีอยู่สี่สิบคะแนน ฝั่งทีมเยือนแลงครับทีมอันดับสิบห้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะห้าเสมอเจ็ดแพ้สิบเอ็ดตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางโมนาโกชนะไปหนึ่งเสมอกันสองแล้วก็ทางแลงชนะไปสองครับนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางแลงเปิดบ้านเสมอกับทางโมนาโกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต่อกันที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านโมนาโกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามครับนัดล่าสุดแพ้ทางลิวมาหนึ่งประตูต่อสองส่วนฝั่งทีมเยือนแลงครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดเสมอกับทางอองเช่มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านโมนาโกครับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีผู้เล่นอย่างฟาลารินบาโลกุลกองหน้าที่แทบไม่มีส่วนร่วมในซีซั่นนี้เนื่องจากเจ็บหัวไหล่อเล็กซานเดอร์โกโลวินตัวทำเกมที่เจ็บขาหนีบซุนกูตูมากาซ่ามิดฟิลด์ที่เจ็บศีรษะและชอดองเทเซ่แบ็คขวาที่เจ็บแฮมสตริงครับโดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเกมรุกจะใช้งานมาเยสอาริอุสทาคุมิมินามิโนะที่นัดล่าสุดยิงหนึ่งประตูในนัดที่แพ้ทางลิวไปหนึ่งประตูต่อสองครับและเบนเซกีเป็นตัวทำเกมด้านหลังมิก้าบีเลตที่ยิงเป็นว่าเล่นตั้งแต่ย้ายมาจากทางสตวมการ์ดกลางฤดูที่ผ่านมาครับฝั่งทีมเยือนแลงครับนัดนี้จะไม่สามารถใช้งานเซดิกกริเปปาการหลังตัวหลักที่โดนแบนไล่ออกจากสนามในนัดที่แพ้ทางเว้นไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยสามประสานกองหน้าจะเป็นทางจุนยะอิโตะอูมาเดียกิเต้และเคโตะนากามุระที่นัดล่าสุดครับช่วยทีมทำประตูตีเสมอทางอองเช่ในเวลา เก้าสิบ นาทีก่อนจะโดนจุดโทษชนะและได้เข้าไปตัดเชือกในศึกเฟรนช์ครับส่วนแนวรับครับคาดว่าน่าจะใช้ลงทำหน้าที่แทนกรีเป้ที่โดนโทษแบนอยู่นะครับเจ้าบ้านโมนาโกครับช่วงหลังแผ่วอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับส่งผลให้ตอนนี้ครับพวกเขาหลุดจากพื้นที่ top four เป็นที่เรียบร้อยรวมถึงตกรอบเพย์ออฟแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ตกรอบเฟรนช์คัพด้วยอย่างไรก็ตามครับในลีกเอิงทางแลงก็ผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องครับโดยจากนัดที่พ่ายทางอองเช่กลางเดือนที่ผ่านมาส่งผลให้ลูก้าเอลเนอร์โดนปลดก่อนที่จะตั้งแซมบ้าเดียวาร่าทำหน้าที่แทนแต่ก็แพ้ทางแว้นไปในนัดที่ผ่านมาเกมนี้ต้องออกไปเยือนทางโมนาโกนะครับจะเป็นศึกที่ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่าในส่วนของเกมรุกของโมนาโกนั้นก็ยังเล่นได้แบบมีสีสัน รวมถึงนักเตะอย่างบีเลตที่คอยสร้างสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องก็เป็นโจทย์ที่พวกเขาจะต้องแก้อยู่ครับโดย rate นัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านโมนาโกเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ลูกครึ่งผมแนะนำต่อโมนาโกดีกว่าครับน่าจะยิงห่างมากกว่าสองลูกแล้วก็เก็บสามแต้มไปได้ ต่อกันที่คู่ที่สามกับรายการเซเรียอาครับฟิออเรนติน่าพบเลเช่คู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าครับทีมอันดับหกของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบสองเสมอหกแพ้แปดตอนนี้มีอยู่สี่สิบสองคะแนนฝั่งทีมเยือนเลเช่ครับทีมอันดับสิบหกของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะหกเสมอเจ็ดแพ้สิบสามตอนนี้มีอยู่ยี่สิบห้าคะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางฟิออเรนติน่าชนะไปสองเสมอกันสองแล้วก็ทางเลเช่ชนะไปหนึ่งครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเป็นทางฟิออเรนติน่านะครับบุกไปถล่มเลเช่ถึงถิ่นหกประตูต่อศูนย์ต่อกันที่ผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับทางเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าชนะสองแล้วก็แพ้ติดต่อกันมาสามนัดแล้วครับโดยนัดล่าสุดแพ้ทางเวโรนาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งฝั่งทีมเยือนเลเช่ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดแพ้ทางอูดิเนเซ่มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าครับช่วงหลังฟอร์มสะดุดแพ้มาสามนัดติดต่อกันแล้วครับโดยสภาพความพร้อมวันนี้ตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆแล้วยังมีทางมอยเซสคีนกองหน้าตัวเก่งที่ได้รับบาดเจ็บแผลแตกเหนือตาจากการปะทะกับพาเวลแข่งเวโรนาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้หลังจากนั้นเจ้าตัวจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งแต่ก็ล้มหมดสติไปทำให้ทางทีมแพทย์ต้องมาดูอาการและพาออกนอกสนามไปครับซึ่งเจ้าตัวก็ปลอดภัยนะครับล่าสุดไม่มีอะไรแล้วแต่แน่นอนว่าช่วงนี้ก็ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับนอกจากนี้ครับพวกเขายังขาดทางอามีนิชัดสันกองกลางที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าแต่ก็ยังพอมีข่าวดีนะครับเพราะว่าจะได้ทางวิงแบ็กอย่างโรบินโกเซนที่พ้นโทษแบนกลับมาลงช่วยทีมได้พอดีแล้วก็ยังมีรอเช็คความฟิตของไมเคิลโฟโลลุนโซก่อนเกมอีกหนึ่งรายด้านการจัดทัพคาดว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางนิโคโลซานิโอโลและฟาโจลี่คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างลูคัสเบลทานที่ลงบู๊ในเกมนี้ครับฝั่งทีมเยือนเลเช่ครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เกมเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับตัวเจ็บยังคงมีในหน้าเดิมๆนะครับและยังมาเสียทางโทลี่เฮลกาซอนที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรายด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะส่งทางลาซาน่าคูลิบาลีคอยบัญชาเกมในแดนกลาง สนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างซานติอาโก นิโคล่าเคิร์สโตวิชและเตเต้โมเลนเต้ที่ลงบู๊ในเกมนี้ครับเจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าครับช่วงนี้ผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับแพ้มาสามนัดติดต่อกันสำหรับวันนี้ครับต้องเปิดลังรอรับการมาเยือนทางเลสเซ่ที่มีผลงานช่วงหลังขาดความสม่ำเสมอเช่นเดียวกันครับและต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อคว้าแต้มมาให้ได้ โดยเลทนัดนี้ครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกแนะนำอยู่ฝั่งทีมรองดีกว่าครับเพราะมองว่าตอนนี้ฟิออเรนติน่าช่วงหลังฟอร์มตกไปเยอะครับแถมเกมนี้ยังขาดผู้เล่นคนสำคัญอีกหลายคนคุณภาพก็ย่อมตกลงมาเป็นธรรมดาครับขณะที่เลเช่ครับพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อคว้าแต้มสำคัญมาให้ได้เพราะสถานการณ์ในตอนนี้ครับมินเมเหลือเกินที่จะตกไปอยู่ในโซนแดงตกชั้นดังนั้นเกมวันนี้แนะนำอยู่รองเลเซ่มีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ คู่ที่ สี่ กับรายการ เอฟ เอ ครับแอสตันวิลล่าพบคาร์ดิฟคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางแอสตันวิลล่าชนะไปสองแล้วก็ทางคาร์ดิฟชนะไปสามครับนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางคาร์ดิฟเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อหนึ่งต่อกันที่ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดแพ้ทางคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อสี่ ฝั่งทีมเยือนคาร์ดิฟผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดชนะทางฮัลซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับเพิ่งจะบุกแพ้กับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อสี่ในนัดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของปาอูตอเลสบูบาก้ากามาล่ารอนส์บาคีกับอามาดูโอนาน่าเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกที่ยังไม่หายดียกแพ็คครับโดยคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางดอนเยลมาเล่นออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้มอร์แกนโรเจอร์มาโกอาเซนซิโอและมาคัสแรชฟอร์ดผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับฝั่งทีมเยือนคาร์ดิฟครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะฮันซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับจะไม่มีชื่อของแจ็คอันวิกนายทวารเบอร์หนึ่งที่บาดเจ็บเข้ามาแบบสดๆร้อนๆครับเช่นเดียวกันกับโอลี่เทนเนอร์ซึ่งบาดเจ็บยาวอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วโดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีทางยูเซฟซานเลสออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้อันวาเอลกาซี่กับคัลลัมโรบินสันควงคู่กันสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังครับนัดนี้ครับไม่แคล้วเสียเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่ากินนิ่มตามทรงแม้ว่าจะเป็นการ rotation ขนาดใหญ่ก็ตามเพื่อรักษาความสดของขุมกำลังแต่ระดับตัวเสริมที่นำทัพโดยมาโกอาเซนซิโอเลออนไบลี่หรือจาคอบแรมซี่ก็ล้วนแต่มีฝีเท้าขั้นเทพทั้งนั้นครับตัดภาพกลับมาที่ทีมเยือนคาร์ดิฟยังต้องลุ้นหนีตายในลีกเพราะอันดับสิบเก้าก็ยังไม่แน่ไม่นอนแถมผลงานช่วงหลังนี้ก็เล่นเน้นจนเก่งทำให้แฟนๆต้องลุ้นตัวโก่งอยู่ตลอดเวลาครับเรียกได้ว่าพอยิงกรุบกริบพอได้ให้เสียวครับอย่างไรก็ตามครับเกมนี้ต้องมาเผชิญหน้ากับตัวตึงของพรีเมียร์ลีกน่าจะจบไม่สวยและมีโอกาสเละเทะแน่นอนครับโดย rate นัดนี้ครับเปิดมาให้ทางแอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่สองนะครับอาจจะดูสูงไปนิดหน่อยแต่ผมมั่นใจว่าทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าน่าจะเก็บสามแต้มแล้วก็ทำให้เรารับทรัพย์ได้แน่นอนครับ ต่อกันที่คู่ที่ห้ากับรายการลาลิก้าสเปนครับเรอัลบายาโดลิดพบลาพาสมาคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดครับทีมอันดับยี่สิบของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบห้านัดชนะสี่เสมอสามแพ้สิบแปดตอนนี้มีอยู่สิบห้าคะแนนฝั่งทีมเยือนลาพาสมาทีมอันดับสิบเจ็ดของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบห้านัดชนะหกเสมอห้าแพ้สิบสี่ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสามคะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางบายาโดลิดชนะไปหนึ่งเสมอกันสองแล้วก็ลาพาสมาชนะไปสองครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางลาพาสมาเปิดบ้านเฉือนชนะบายาโดลิดไปสองประตูต่อหนึ่งต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านบายาโดลิดยังเมาหมัดไม่หายนะครับห้านัดที่ผ่านมาแพ้ทั้งห้านัดนัดล่าสุดแพ้ทางแอตเลติกบิลเบาไปหนึ่งประตูต่อเจ็ดส่วนทางลาพาสมาครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาก็แย่พอกันครับและแพ้มาสี่นัดติดต่อกันแล้วครับโดยนัดล่าสุดแพ้ทางบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสองเจ้าบ้านเลอันบายาโดลิดครับเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับทางแอตเลติกบิลเบามาหนึ่งประตูต่อเจ็ดในนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะได้ตัวอานูอาตูฮามีกับเซลิมอามาลาพ้นโทษแบนกลับมาลงประจำการได้อีกครั้ง และยังไม่สามารถใช้งานสตานโกยูริตแดนกลางวัย ยี่สิบแปด ปีที่ติดที่ติดโทษแบนจากการรับ สอง ใบเหลืองจากแมตช์ที่ผ่านมา ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆอยู่กันครบถ้วนครับ โดยคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยมีทางมามาดูซิล่าออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายครับ ฝั่งทีมเยือนลาพาสมาครับเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสองในนัดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะได้ตัวสกอตแมคเคนนาพ้นโทษแบนกลับมาลงประจำการได้อีกครั้ง และทางอเล็กซ์ ซัวเรสก็มาติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับ และยังมีทางมาร์กาโดนากับคิเลียนโดริเกวสเป็นสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมที่ยังไม่หายดี ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้งานคาบีมุนยอสรับจ็อบ playmaker คอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังครับ บอกเลยครับว่านัดนี้ทีมเยือนอย่างลาพาสมาต้อง สาม คะแนนแน่นอนครับ แม้จะเป็นการมาพบกันของทีมที่กำลังหนีตายอย่างแรง แต่ทางด้านทีมเยือนดูมีแววจะรอดมากกว่าครับ เพราะว่าอยู่เหนือโซนแดงแค่เพียงลูกได้เสียเท่านั้น บอกเลยว่าสถานการณ์ก็ยังเสี่ยงอยู่ดี แต่ด้วยศักยภาพของทีมและเกมรุกที่พอจะฝากความหวังได้ ซึ่งดูดีกว่าทางเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดแน่นอนครับ ที่แพ้รวดหกเกมลีกหลังสุดและโดนยิงไปถึง ยี่สิบสอง ประตู เรียกได้ว่านัดนี้ต้องมีอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ลูกยืนพื้นแน่นอนครับ โดยเรทนัดนี้ครับเปิดมาให้ทางลาพาสมาต่อเพียง ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้น ผมแนะนำอยู่ต่อลาพาสมารอรับทรัพย์ดีกว่าครับ คู่ที่ หก กับรายการแชมเปี้ยนชิพครับเซฟฟิลด์เวนเดย์พบซันเดอร์แลนด์คู่นี้เตะเวลาตีสามตรงครับ เจ้าบ้านเวนเดย์ครับทีมอันดับ สิบสาม ของตารางแข่งมาแล้ว สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ครับทีมอันดับ สี่ ของตารางแข่งมาแล้ว สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ หก ตอนนี้มีอยู่ หกสิบสอง คะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมา ทางเวนเดย์ชนะไป สอง นะครับเสมอกัน หนึ่ง แล้วก็ทางซันเดอร์แลนด์ชนะมา สอง นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเป็นทางซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านชนะเวนเดย์ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ครับต่อกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางเจ้าบ้านเวนเดย์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม นะครับ นัดล่าสุดแพ้ทางเบอร์ลี่ไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมา ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดแพ้ทางฮันซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เจ้าบ้านเซฟฟิลด์เวนเดย์ครับเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับเบอร์ลี่ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ในนัดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของอาคิโลโลฟาเมโลดิซอนเบอร์นาร์ดกับโดมินิกยอฟา สามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกที่อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางไมเคิลสมิธออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์ และใช้งานสจวตอาร์มสตรอง รับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังครับ ฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ครับเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ให้กับฮันซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในนัดที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมก่อนลงทำศึกครับจะไร้เงาของนิออฮัสกินอาจิโบลาอาเลเซ่เจเดนแดนเอนโซเลอฟี่กับแดเนียลบัคลาดเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมนะครับที่ยังไม่หายดียกแพ็คคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางวิลซงอิซิดอร์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์และใช้คริสโตเฟอร์ลิกรับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังครับ ผมมองว่าเกมนี้ทีมเยือนซันเดอร์แลนด์มีโอกาสบุกเก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับแม้ฟอร์มช่วงหลังจะค่อนข้างทุลักทุเลไปบ้างยังหาความแน่นอนไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยๆศักยภาพทีมกับผลงานของลูกทีมที่ผ่านมาก็ยังถือว่าดีกว่าเยอะครับแถมสถานการณ์ในการลุ้นโควต้ารอบเพย์ออฟก็กำลังเข้มข้นดูทรงแล้วนัดนี้ครับพวกเขาต้องการสามคะแนนอย่างแน่นอนประกอบกับเจ้าถิ่นเซฟฟิลด์เวนเดย์ครับช่วงนี้อาการน่าเป็นห่วงเหลือเกินครับโดยการแพ้สามจากสี่หนท้ายในลีกและโดนยิงไปถึงแปดประตูเรียกได้ว่าเกมรับนี้ค่อนข้างยับเยินยุยี่ครับดูแล้วน่าจะต้านทานทางซันเดอร์แลนด์ได้ยากครับโดยเรทนัดนี้เปิดออกมาเสมอนะครับผมแนะนำวางทางซันเดอร์แลนด์มีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ และนี่คือทั้งหมดหกคู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับชอบก็จัดตามกันได้ไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับและเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่งคู่ระหว่างสตุตการ์ดกับบาเยิร์นมิวนิกครับผมต่อบาเยิร์นมิวนิกโมนาโกกับแลงผมต่อโมนาโกฟิออเรนติน่ากับเลเช่ผมลองเลเช่ แอสตันวิลล่ากับคาร์ดิฟต่อแอสตันวิลล่าเวอันบายาโดลิดกับลาพัสมาผมต่อลาพัสมาและคู่สุดท้ายครับเวนส์เดย์กับซันเดอร์แลนด์คู่นี้เปิดมาให้เสมอนะครับต้องเลือกผมเลือกต่อทางซันเดอร์แลนด์ครับและสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้นะครับกิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนักผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนก่อนจากกันวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูลอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ